กำลังใจให้เธอ ชีวิตมนุษย์เราย่อมต้องเผชิญกับความยากลำบาก อุปสรรคและความท้าทายนานับประการ บางครั้งเราอาจรู้สึกท้อแท้หมดกำลังใจ และอยากจะล้มเลิกความพยายาม แต่จงอย่ายอมแพ้ต่อความยากลำบากเหล่านั้น จงระลึกเสมอว่า พลังแห่งความมุ่งมั่นและความอดทนนั้นเป็นสิ่งที่จะนำพาเราไปสู่ชัยชนะได้ในที่สุด แม้จะต้องเผชิญหน้ากับอุปสรรคใหญ่หลวงเพียงใด หากเราตั้งมั่นและไม่ยอมแพ้ พร้อมกับใช้สติปัญญาในการแก้ไขปัญหาอย่างสร้างสรรค์ เราก็จะสามารถผ่านพ้นไปได้ อย่าลืมว่าทุกความสำเร็จและชัยชนะล้วนต้องอาศัยพลังแห่งความพยายามและการต่อสู้ เส้นทางสู่จุดหมายปลายทางมักมีอุปสรรคและบททดสอบรออยู่เสมอ แต่หากเราไม่ยอมแพ้และดำเนินต่อไปด้วยความมุ่งมั่น สักวันเราก็จะสามารถข้ามผ่านไปได้ จงมองโลกในแง่ดีและมีกำลังใจ มีความหวังว่าสถานการณ์ร้ายแรงที่เผชิญอยู่นั้นจะผ่านพ้นไปในที่สุด เพราะหลังความมืดมิดย่อมมีแสงสว่างรออยู่เสมอ เพียงแค่เราอย่าได้ยอมแพ้และสู้ต่อไปอย่างไม่ย่อท้อ แม้จะต้องเหนื่อยยาก แต่ความสำเร็จอันงดงามและการชนะ ชัยชนะใจตนเองนั้นก็จะเป็นสิ่งที่คุ้มค่าแก่การต่อสู้ จงเป็นคนที่มีกำลังใจ เชื่อมั่นในตนเองและไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรค แล้วสักวันหนึ่งเราจะเอาชนะทุกสิ่งที่กีดขวางไว้ได้แน่นอน เพียงแค่ใจหนึ่งดวงไม่ยอมคลาย พร้อมสู้ต่อไปจนกว่าจะบรรลุเป้าหมาย